ครับพี่ครับ
ร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเอาชนะได้ แต่อย่างนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับลูกเกมอีกทีหนึ่ง
ครับ
ยังไงก็บอกเด็กไว้แล้วว่าวันนี้เราพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ผู้เชี่ยวชาญครับวิเคราะห์เกมเกมนี้เป็นยังไงครับ
เกมในนัดนี้ค่อนข้างที่จะออกมาสูสีนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าศักยภาพ ของนักเตะที่ความฟิตนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านกำลังใจนะครับ น่าจะสู้ได้อย่างสบายครับ
ชชนะมีอัดฉีดไหมครับวันนี้
ไม่มีครับ ก็เป็นอัดฉีดนี่ก็คือเป็นขวัญกำลังใจของทุกคนอยู่แล้วแรงอัดฉีดก็คือว่าเป็นแรงชนะได้กระตุ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนกระหายอยู่แล้ว
เห็นบอก เห็นสทโอบอกว่าจะอัดฉีดใครยิงเข้าไปลูกละสองหมื่น
ตอนนี้รู้สึกอยากได้สามแต้มนะครับ จากตอนแรกเออสองแต้มเดียวสามแต้มมันต้องสามแต้มครับ
ตอนนี้รู้สึกยังไง
ตื่นเต้นพูดไม่ออกครับพี่ รอลุ้นจนวินาทีสุดท้าย
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกพอใจกับผลงานของทุกคนครับ สู้เต็มที่นะฮะพี่
แล้วก็ฝากอะไรถึงแฟน
ๆ ก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันทุกวันทุกนัดที่มีการแข่งขันเชียร์กันแบบนี้ครับลีลาของการเชียร์มาร่วมกันสนุกสนานครับทีมของจังหวัดเองแล้วก็ทุกคนก็ได้เล่นเล่นเต็มที่แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า มาดูแล้วไม่ไม่เสีย ครับคุ้มค่าแน่นอนครับผม
What do you want to say?
I have to say only thank you every time about the support, me and whole team. Only say thank you, thank you very much.
Are you okay?
<laughs> It's, it's okay, a little bit okay, no problem.
Thank you.
นี่ก็ถือว่าสุดยอดครับ เราเสมอเกมเราเสมอก็เหมือนกับเราชนะเขาครับเขาเป็นทีมแชมป์เก่าแล้วก็แข็งแกร่ง เป็นแชมป์ถึงแชมป์เอเชียแชมป์ลีก
อืม อืม
สามสมัยซ้อนครับ
อืม อืม
ใช่เกมเสมอวันนี้ก็ขอขอบคุณกองเชียร์
อืม
คนภูเก็ตมากครับที่เข้ามาเชียร์กันอย่างล้นหลามครับ
อืมลูกทีม
สุดยอดมันมากครับ
แค่นี้
ทีมภูเก็ตสุดยอด
แล้วฝากอะไรถึงแฟนๆ
เสมอก็เสมอครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ฝากอะไรถึงแฟนๆกองเชียร์มั่ง
แฟนๆสุดยอดอยู่แล้วเราเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลไม่มีใครถล่มทลายขนาดนี้มาก่อน <laughs> แฟนๆภูเก็ตเบอร์หนึ่งอยู่แล้วตลอดกาล สุดยอดไม่มีแฟนๆไม่มาถึงนี่
วันนี้ อัดฉีดไปเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้โดนไปแสนหนึ่งหมื่น